สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้ฝ้ายอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสค่ะ สาขาเทพารักษ์นะคะ เรามาดูคันนี้กันเลยค่ะว่า WILDTRAK คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะมาตัวกันชนนะคะ โดดเด่นเป็นพิเศษเลย ใช้งานได้ดีมากนะคะ ตัวเหล็กตัวนี้นะคะ เป็นกันชนของ HAMER ค่ะ สามารถใส่พวกเอ่อเสาอากาศ หรือว่าเสาสปอตไลท์นะคะ เวลาเราออกเขาเรียกว่าอะไรออกเอ่อกางเต็นท์อะไรอย่างนี้นะคะ เข้าป่าก็ใช้ได้สะดวกสบายเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นตัวมัสแตงนะคะ พร้อมอะคริลิกนะคะ ตัวสีโครเมียมนะคะ ให้เข้ากันกับตัวม้ามัสแตงนะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ สกู๊ปทรง fix ของตัวมัสแตงเหมือนกันนะคะทำสี two-tone นะคะ เป็นให้สีเข้ากับสีตัวรถนะคะ ด้านข้างเลย ด้านข้างคันนี้นะคะ เราบอกก่อนนะคะว่าคันนี้ยกมาสองนิ้วนะคะ ดูจากช่วงช่วงล้อกับช่วงอันนี้ได้เลยนะคะ กับตัวรถ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ หมุด หก นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ตัวดอกไม้ สิบแปด นะคะแม็กซิสนะคะ ตัวนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์อ่าส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะก็ request กันมาได้เลยนะคะ เรื่องสติกเกอร์ ถ้าลูกค้าชอบเรื่องสติกเกอร์แบบไหนลายไหนก็สามารถ request ให้ฝ้ายได้นะคะอ่ามาด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว roll bar HAMER นะคะ ตัวนี้มีไฟไฟท้ายดวงที่สามด้วยนะคะ ไฟเบรกนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนค่ะ ตัวกันชน Outlander นะคะ กันชนเหล็กใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวดาบท้ายค่ะ ไว้รองเบ้ามือตัวที่เปิดฝาด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านเช่นกัน คันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากชมรีวิวต่อไปด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจเข้ามาก็ทักทายฝ้ายมาได้เลยในเพจนะคะ วันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย